สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมมี สิบห้า วิธีลืมคนรักเก่าฮะ ตอนนี้ใครที่กำลังหาวิธีมองหาวิธีลืมคนรักเก่าอยู่นะ ลองมาฟัง สิบห้า วิธีที่ผมจะเอามาฝากสำหรับคุณผู้ฟังในวันนี้นะฮะ เวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งอะอะไรอะไรมันก็จะดูดีไปหมด ว่าอย่างนั้นเนี่ยอะไรมันก็ดูดีอะไรที่เราไม่ชอบพอเรารักเขามันก็ดูดีไปหมดแหละนะฮะจนแทบจะมองเอ่อโลกเป็นสีชมพูทั้งใบเลยนะแต่ว่าต่อให้ ตอนรักกันหวานชื่นสักแค่ไหนก็ตามนะผลสุดท้ายเนี่ยตอนเลิกกันเนี่ยก็เข้าหน้ากันไม่ติดแทบจะทุกคู่เลยแหละนะทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องคอยหาวิธีหลบเลี่ยงแฟนเก่าอยู่ตลอดเวลาแถมเพลงที่วิทยุขยันเปิดเนี่ยมันก็เหมือนจะคอยตอกย้ำให้เรานึกถึงเขาขึ้นมานะยิ่งเราหนีเท่าไหร่มันเหมือนกับยิ่งทำให้เราเจอเท่านั้นเพลงไหนมันขึ้นมาดีเจวิทยุเปิดเพลงนั้นนี่มันโดนใจทุกเพลงเลยว่างั้นเถอะนะฮะจะดีกว่าไหมฮะถ้าเกิดว่าคุณสามารถลืมเขาได้แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติจะฟังเพลงรักหรือว่าเพลงอกหักสักกี่สิบเพลงก็ได้นะหรือว่าจะไปที่ไหนๆเนี่ยที่เคยไปกับเขาก็ได้นะโดยไม่ต้องนึกถึงเขาอีกนะการลืมแฟนเก่าเป็นเรื่องยากครับคุณผู้ฟังแต่ว่าใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะฮะทุกอย่างจะต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนความคิดของตัวคุณเองวันนี้ครับผมเลยมีวิธีทำให้ คุณคุณทุกคนนะลืมแฟนเก่านะมาบอกกันนะลองมาดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ทำตามกันดูนะฮะหนึ่งเลยคือยอมรับว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วครับคุณผู้ฟังถ้ายังหลอกตัวเองนะหวังว่าสักวันเขาจะกลับมาง้อมาขอคืนดีด้วยนะคุณก็จะรอต่อไปเรื่อยๆนะไม่คิดจะมองใครอีกนะทำให้คุณเนี่ยไม่คิดจะลืมเขาเสียทีนะยอมรับนะว่าเรื่องทุกอย่าง ระหว่าง เรากับเธอนะได้จบลงแล้วนะยังมีคนอีกมากมายฮะรอที่จะได้รู้จักกับคุณอยู่นะไม่มีเหตุผลที่ต้องรอให้เขาคนนั้นกลับมานะอย่ารอเลยดีที่สุดครับสองคือเลี่ยงความทรงจำเก่าๆครับความทรงจำเก่าๆนี่แหละฮะที่เป็นตัวการทำให้เราเนี่ยนึกถึงเขาตลอดเวลาครับพอเห็นแล้วเนี่ยก็จะพานึกถึงเวลาเก่าๆช่วงเวลาที่เคยคบกันสถานที่ที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันพอนึกขึ้นมาแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเสียความรู้สึกหรือว่าคิดถึงเขาขึ้นมาอีกนะดังนั้นพยายามอย่าไปที่ที่เคยไปด้วยกันบ่อยๆนะหรือว่าฟังเพลงที่เคยชอบฟังด้วยกันนะลองหลบไปตั้งหลักสักพักครับจนกว่าจะมั่นใจว่าคุณลืมเขาได้แล้วจริงๆนะข้อที่สามคือเก็บทุกอย่างที่ทำให้นึกถึงเขาครับ รูปที่เคยถ่ายด้วยกันของขวัญที่เขาเคยให้ข้อความที่เคยส่งมาลองเก็บไปให้พ้นตาสักพักสักระยะหนึ่งครับต่อให้ตอนที่คบกันเนี่ยมันประทับใจสักแค่ไหนก็ตามนะก็ไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรไว้ให้เรายังเห็นอยู่นะยังใกล้ตาอยู่เดี๋ยวก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงกันขึ้นมานะลองแพ็คของเรานั้นใส่ไปในลังปิดไปก่อนเลยนะเมื่อวันไหนคิดถึงคิดว่าเราทำใจได้แล้วแหละโอเคเราไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วแหละลองหยิบขึ้นมาดูก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสี่คือเปลี่ยนบรรยากาศให้ตัวเองครับถือโอกาสจัดห้องใหม่เสียเลยครับคุณผู้ฟังบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะแถมยังช่วยทำให้คุณเนี่ยนะยุ่งจนไม่มีเวลาว่างจะมานั่งคิดฟุ้งซ่านอีกด้วยนอกจากนี้เนี่ยคุณอาจได้ห้องใหม่ที่สวยสุดๆไปเลยก็เป็นไปได้นะครับข้อที่ห้าคุณผู้ฟัง อย่าติดต่อเขาครับวันหนึ่งคุณอาจเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้นะฮะแต่ไม่ใช่ช่วงแรกที่เลิกกันแน่ๆนะฮะลบเบอร์เขาออกจากเครื่องซะนะฮะทางที่ดีเนี่ยควรลบอีเมลเขาด้วยนะจะได้ไม่ต้องมานั่งมองโทรศัพท์ ทั้งวันนะลังเลว่าจะโทรหาเขาดีหรือไม่นะฮะและก็ถ้าหากเขาเป็นฝ่ายโทรหาคุณเนี่ยก็อย่ารับสายฮะถ้าบังเอิญเจอกันก็เดินเลี่ยงไปซะไม่จำเป็นต้องเข้าไปทักครับขออภัยนะ <coughs> ข้อที่หกครับ ทำตัวเองให้ยุ่งเข้าไว้ครับควรหาอะไรทำจะได้เลิกคิดฟุ้งซ่านนะฮะจะเข้ายิมฟิตหุ่นหรือว่าจะหางานอดิเรกใหม่ๆก็ทำไปเลยฮะนอกจากจะช่วยให้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเลิกหมกมุ่นกับเรื่องของเขาแล้วเนี่ยคุณยังมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกับตัวเองด้วยนะครับข้อที่เจ็ดคือออกไปหาเพื่อนๆครับอย่าลืมคิดถึงเพื่อนของคุณเป็นอันดับแรกๆครับเพราะว่าสุดท้ายคนที่คอยปลอบใจกันกับเราก็คือเพื่อนนี่แหละครับลองออกไปเที่ยวตามประสาคนโสดนะกับพวกเขาดูบ้างครับคุณจะได้ไม่เหงาครับแถมยังได้เปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะไม่แน่ว่าชีวิตคนโสดอาจจะทำให้คุณติดใจจนลืมเรื่องแฟนเก่าไปเลยก็ได้ครับอย่างน้อยก็ยังดีกว่าอุดอู้อยู่ในบ้านคนเดียวนะมีแต่จะยิ่งทำให้คิดถึงเขามากกว่านะครับข้อที่แปดคือเลิกโทษตัวเองครับคุณผู้ฟังต่อให้การเลิกลาเนี่ยจะเกิดจากความผิดของคุณนะก็ไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองหรอกครับเพราะว่าคุณเนี่ยไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้วนะคุณควรรับรู้และก็พยายามเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่จมปลักอยู่กับมันควรจำความผิดนั้นไว้และก็เรียนรู้ที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นกับรักครั้งใหม่ของคุณอีกครับข้อที่เก้าคือเล่าให้ใครสักคนหนึ่งฟังครับการเล่าเรื่องของคุณให้ใครสักคนหนึ่งฟังนะจะช่วยอาจจะช่วยให้คุณเนี่ยได้รับคำปรึกษาดีๆจากพวกเขานะหรือว่าอย่างน้อยก็ช่วยให้คุณได้ระบายความรู้ของตัวเองนะและก็ได้รับกำลังใจจากคนอื่นนะคุณจะรู้ได้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในวันที่คุณเสียใจก็ยังมีคนที่พร้อมจะรับฟังคุณอยู่เสมอนะครับ ข้อที่สิบครับ เปลี่ยนตัวเองใหม่ครับ ใช้เวลาที่คุณเศร้าเนี่ยหันมาดูแลตัวเองครับ ทำอะไรที่เคยอยากทำมานานและแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะ อย่างเช่นจะตัดผมทรงใหม่ หรือว่าจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ คุณจะได้รู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่นะ ไม่แน่ครับ ลุคใหม่ของคุณอาจจะดูดีจนช่วยให้คุณเนี่ยได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเขาก็เป็นได้นะครับ ข้อที่สิบเอ็ดครับ เขียน เขียนนะ เขียนข้อเสียของเขาออกมาให้หมดครับ ลิสต์นิสัยแย่ๆที่เขาเคยทำตอนที่คบ กับคุณออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้าชู้เอาแต่ใจหรือว่าขี้คุย เขียนเสร็จแล้วก็ลองอ่านดูครับ คุณจะได้รู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนที่ดีเด่นอะไรมากเลย ยังมีคนเอ่ออีกมากที่ไม่มีนิสัยแย่ๆแบบนี้นะฮะ จะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียดายเขาครับ ข้อที่สิบสองครับ มองหาคนใหม่ครับ ลองเปิดใจ มองคนอื่นดูบ้างครับ การที่คุณเนี่ยมีคนใหม่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยลืมคนเก่าได้เร็วขึ้นนะครับ การที่มีคนมารักมาเอาใจใส่จะทำให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นครับ และทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเหงานะฮะ บางทีแฟนใหม่ของคุณเนี่ยอาจแสนดีนะเสียจนแฟนเก่าเทียบไม่ติดเลยก็เป็นไปได้ครับ สิ่งที่คุณต้องทำเพียงแค่ลองเปิดใจให้โอกาสตัวเองได้เจอคนใหม่ๆบ้างก็เท่านั้นแหละครับ ข้อที่สิบสามครับ อย่าเอาแฟนใหม่ไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่าครับ คนเราเนี่ยมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันนะครับ การเอาคนใหม่ไปเปรียบเทียบกับคนเก่า นอกจากจะทำให้คุณเนี่ยไม่ลืมแฟนเก่าแล้วเนี่ยยังทำให้คุณเนี่ยมองแฟนคนปัจจุบันในแง่ลบอีกนะ ทางที่ดีเนี่ยนะลองลิสต์ข้อดีของแฟนใหม่ของคุณออกมาแล้วคุณจะเห็นว่าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ก็มีดีในแบบของเขาเหมือนกันนะครับ และข้อที่สิบสี่ครับ ไม่ต้องไปแอบดูชีวิตเขาครับ ไม่ต้องไปตามสืบดูชีวิตเขานะผ่าน เฟซบุ๊ก หรือว่าตามข่าวจากเพื่อนๆนะทันทีที่คุณเลิกกับเขาครับ เขาก็กลายเป็นคนแปลกหน้าไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปเที่ยวที่ไหนไปมีคนใหม่อีกสักกี่คนก็ไม่ใช่เรื่องของคุณอีกต่อไปครับ ทางที่ดีลบ เฟซบุ๊ก เขาทิ้งไปเลยจะดีกว่านะ คุณจะได้ไม่เผลอเข้าไปดูให้ตัวเองเจ็บใจตั้งแต่แรกครับ และข้อสุดท้ายนะครับ รักตัวเองให้มากข้อนี้นี่สำคัญที่สุดเลยครับการรักตัวเองให้มากนะครับอย่าให้คนเพียงคนเดียวครับคุณผู้ฟังมาทำให้คุณรู้สึกไร้ค่านะครับอย่าพยายามประชดชีวิตด้วยการออกไปดื่มเหล้าทุกวันนะหรือถึงขั้นทำร้ายตัวเองเพื่อเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อทำให้ลืมเขานะครับอย่าทำเป็นอันขาดครับจำไว้ว่าเราควรใส่ใจแต่คนที่มองเห็นคุณค่าของเราเท่านั้นครับถ้าเขามองไม่เห็นก็ช่างเขาเถอะครับยังมีคนอีกมากมายที่ดีกับคุณมากกว่าเขารอที่จะได้พบกับคุณอยู่แน่นอนนะครับทุกคนรู้ดีว่าการลืมแฟนเก่าเป็นเรื่องที่ยากครับแต่เชื่อเถอะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนจะผ่านมันไปได้ครับเวลาจะช่วยรักษาแผลใจของเราได้เสมอครับแรกๆมันอาจจะยากสักหน่อยครับแต่ถ้าใจเราเข้มแข็งพอนะก็จะลืมได้เองแหละครับวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ผ่านพ้นไปด้วยดีและมีความสุขในวันต่อๆไปครับ